เราจะพูดถึงเรื่องของการเปิดบริษัทกับพี่น้องค่ะพี่หนุ่มคะ
น้องๆรู้ไหมนะว่าคลิปที่ดูดูกันอยู่อ๋อเจ๊ปามปอย
พลอย
ไม่ได้เงินสักบาท
ไม่ได้อะไรเลย ไม่มีตังค์ไอ้สัตว์ในบัญชีเหลือสี่สิบสองบาท ห้องนั่งเล่าพี่น้องป .สี่
โอเค เรียบร้อยแบบของจริงแล้วอุ๊ย
โอเคปรับปรับไมค์ให้เพิ่มขึ้น
ลืมเปิด <laughs> ลืมบันทึกเสียง
อ๋อไม่
ไอ้ไอ้ ตึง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  หกนาฬิกาห้านาที เรื่องเล่าเช้านี้อยู่กับผมสรยุทธ์และ
น้องไบร์ทค่ะ
จิ๋วเอาไวเลสติดเสื้อไปเลยละกัน
ไอ้ไอ้ ตึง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  The Secret Sausage What your secret สวัสดีครับผมเคนนครินทร์กิ่งศักดิ์
ค่ะดิฉันไบรท์ค่ะ
การโคจรมาพบกันระหว่างสองรายการของรายการที่เป็นที่หนึ่งของ Youtube ในเรื่องข่าวสารและ
เช้านี้ค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการเปิดบริษัทกับพี่น้องค่ะพี่หนุ่มคะ
อุ๊ย เปิดบริษัทกับพี่น้องเหรอ
ค่ะใช่ค่ะพี่หนุ่ม
อุ๊ยไหนคุณลองเล่าซิว่าคุณมีเรื่องราวยังไง
ก็ ค่ะพี่หนุ่มคะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
อ๋อ ตรงนี้ตัดออกได้ อ่ะเปิดบริษัทกับพี่น้อง
อ่ะ นี่คือหัวข้อหลักน้องไอซ์เคยเห็นมาในพันทิปใช่ไหมว่ามีคนถามเยอะว่าการทำงานการเปิดบริษัทกับพี่น้องเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไง
อ่ะ อืมใช่
ในฐานะที่เรา
ฐานะ
บริษัทของเราชื่อว่า โอ พี Creator อ่าอ่านเล่าก่อนว่าบริษัทนี้มีเพจอะไรบ้างอยู่ในนี้
อืม อ่าโอเค
เออทุกวันนี้ก็มีวุ้นแปลภาษาก็จะมี
อืมเราเขียนแฟนทาย
วุ้น วุ้นหลักวุ้นบอลวุ้นเกมวุ้นติ่งวุ้นธุรกิจวุ้นอาหารแล้วก็วุ้นขายของ
อ๋อ อืมอืม อืม
ก็จะมีกระเป๋ามีพวงกุญแจอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเราเขียนแฟนถ่ายแล้วก็มี
อ่า เราเขียนอืม พี่น้องป .สี่
พี่น้องป .สี่
อืม
ซึ่ง business model ของบริษัทนี้เนี่ยก็คือการที่ปั้นเพจหลายๆเพจเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ให้ทีม
อืม อืม
เอ อี เอาออกไปขาย
อืมก็คือเป็นเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการขายโฆษณา
อ่ะ
ใช่ไหมอ่าขายโฆษณา
อ่าใช่ใช่ คำศัพท์คุณแบบ
<laughs> ใช่ค่ะทางการ
วงการพวกออดิตอะไรอย่างนี้เหรอฮะอ๋อแล้วคุณมีบริษัทอะไร
ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> เป็น E เหรอ
เอ่อมีบริษัทชื่อบริษัทโพลาพีคก็ให้บริการนะคะเกี่ยวกับประเมินการควบคุมภายใน
เออ
<laughs> เดี๋ยว ที่ของตัวเองอะเกี่ยวกับบัญชีแล้วกันประมาณนี้อืมเดี๋ยวบัญชี
อ่าเกี่ยวกับบัญชีต่างๆแต่ไม่ได้รับทำบัญชี
อืม ไม่ได้รับทำบัญชี
แต่ว่าทำอย่างอื่นที่มันเกี่ยวกับบัญชี
ใช่เอาเข้าตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าใครอยากเข้าตลาดหุ้นก็มาบอกเจ๊ปาล์ม
อืม
เอ่อวันนี้เราจะมาเน้นเรื่อง
บริษัท โอ พี Creator
อ่า โอเค
อืม
บริษัท โอ พี Creator ก็อย่างที่บอกว่าทำอันสิ่งนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้ก็มีพี่น้องพูดไปแล้วน้องปาล์ม
กูแค่เสริมมึงกูยังไม่ได้พูดอะไร เล่าเริ่มจุดเริ่มต้นก่อนว่า
อ่าจุดเริ่มต้น
บริษัทนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นยังไง
เออจริงๆแล้วบริษัท โอ พี Creator เนี่ยเปิดขึ้นมาโดยที่ก๊อเปิดกับเพื่อน
อืม
คนอื่นๆตอนก๊อเรียน เอ แบค อ่ะก๊ออยู่มหาลัยชื่อ โอ พี
อืม
เฮ้ยก๊ออยู่มหาลัยชื่อเอ
อ๋อ
แบค อืมอะไรจ้า
ไม่ได้ฟัง
ฟังบ้างเว้ย
พูดที่อะไรเยอะแยะ
ก๊ออยู่มหาลัย เอ แบค อยู่ชมรมชื่อ โอ พี ไอชมรม โอ พี นี่ก็แบบว่าทำกิจกรรมกันมาแล้วตอนเรียนจบอ่ะก็ไม่อยากเลิกทำไอการแบบว่าทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็แบบว่าเวลาบริษัทไหนเขาอยากไป
อืม
outing
อืม
ต่างจังหวัดสามวันสองคืนเนี่ยเราก็เข้าไปรับทำให้เขาแต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่เพิ่งเรียนจบแล้วก็เด็กทำให้มันไปกันไม่รอด
เอออืม
เออพอไปกันไม่รอดแล้วก็ก็
หยุด
เออหยุดไปแล้วก็ก็ขอเออชื่อบริษัทอันเนี้ย
อืม
status บริษัทอันเนี้ยขอขอเอามาได้ไหม
อืม อืม
เออเผื่อจะเอามาทำต่อ
เออ
เออก็ก็เลยมีกออยู่
เออโอเค
เออเพื่อนๆก็ไปทำอย่างอื่นกันซึ่งทุกวันนี้ไอ้
อืม
Organize ก็ยังอยู่ก็ยัง
ก็คือเพิ่งเพิ่งกลับมา
ใช่เพิ่ง comeback ก็บริษัทไหนที่อยากไป
อ่าเพิ่งกลับ
outing
อืม
นะครับก็ติดต่อมาทางเจ๊ปามแล้วเดี๋ยวเจ๊ปามจะแจ้งกอ
อืมโอเคตั้งแต่พูดมา กูยังไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับ
<laughs>
กับตรงนั้นเลย
อ่าเอาเป็นว่านั่นคือที่มาของบริษัทนี้
อ่า
ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาด้วยอืม
อ่าแล้วจุดที่เริ่มมีพี่น้องเข้ามาในบริษัทนี้
อ่า ก็คือตอนโควิด
อ่ามันเกิดอะไรขึ้น
พอมันหยุดมันหยุดหยุดทำ organize ไปแล้วมันก็จะเหลือขาของฝั่ง
อืม ทำเพจ
ทำเพจต่างๆแล้วก็
อืม ปอย
ปอยมันก็เริ่มรายได้เยอะไงเปรตเนี่ยมันมิจฉาชีพเก่งนะมันก็ไปหลอกขายงานลูกค้ามารายได้เยอะจนต้องเสียภาษี
<laughs> อ่า อืม เออต้องเสียภาษีใช่
เออปอยมันก็เลยเปิดบริษัทขึ้นมาเออมันมันจะเปิดบริษัทเอออยากเปิดบริษัทขึ้นมาแล้วกอก็บอกว่าเฮ้ยงั้นเอางี้ไหมพี่น้องป
อืม อ่า
.สี่ อ่ะก็มาเราเห็นแฟนถ่ายก็มาเราก็มัน
รวม
มันมีจุดร่วมเดียวกันมันคือการ business model มันเหมือนกันก็คือการผลิตคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อรับสปอนเซอร์เข้ามา
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มารวมบริษัทเดียวกันไหมอ่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็ โอ พี Creator ก็กลายเป็นบริษัทที่มีเพจต่างๆอยู่ในนี้
อ่า เออ
อ่ะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่ม
ขึ้นมา อืมแต่ละเพจอะทุกคนก็จะมีหน้าที่เป็นของตัวเอง
อ่าเอ
นะอ่า
อคุณ พูดดี
ก็
เออ
ก็ก็จะมีหน้าที่อะไร ทำไมมึงทำอะไรวะ
<laughs>
มึงมีหน้าที่ทำอะไรวะ อ๋อเอาอย่างนี้ทุกคนมีหน้าที่ยกเว้นมึง
ไม่คือแต่ละคนก็จะดูแลเพจของตัวเองไป
อ่า
ก็ดูแลเพจวุ้นแปลภาษาไอ้ปอยมันดูแลเราเขียนแฟนถ่ายของมันไอ้จิ๋วดูแลพี่น้องป
อืม
.สี่ทุกคนมันมีเพจหมดนะ
อืม อืม
ก็เหลือมึงคนเดียว <laughs> มึงจะทำอะไร
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคือคือต้องพูดพูดอย่างนี้ว่า
เออต้องพูดมุมไหนมันก็ไม่ถูกน้องปาล์ม
ในบริษัทมันมีหน้าที่แต่ละคนแตกต่างกันอ่ะอย่างกออย่างเงี้ยก็คือดูภาพรวม
เออ เออ เออ
อ่ะดูภาพรวมดูกลยุทธ์ของบริษัททิศทางของบริษัท
เออ อ่า
ชัดเจน
ชัดเจนว่าต้องไปเวไหน
อ่ะ ใช่อ่ะน้องปาล์มเจ๊เนี่ยต้องดูบัญชีอ่าหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการเงินเอกสารสัญญาทุกอย่างก็คือดูแลหมดร่วมกับพี่เน
อ่า บัญชี อืม ร่วมกับพี่เน
อ่าพี่เนก็คือแฟนกออืม
อ่ามีแผนกอ่าแผนกบัญชีคนหนึ่ง
ใช่ก็คือสองคนช่วยกันดูแล้วก็ปอยเนี่ยก็จะทำกราฟิกจิ๋วเนี่ยก็จะทำหน้าที่ดูแล
อ่า
เพจพี่น้องป .สี่ เป็นหลัก
เออ
เออเป็นทั้งครีเอทีฟ
เออ
อะไรอีกเขาเรียกอะไร
ไอ้จิ๋วจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะ
ก็ทำอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> มึงทำอะไรอ่ะ มึงทำแต่ TikTok วาย
อ่าแล้วมาอยู่กันอย่างนี้เขาก็ถามกันในพันทิปมาว่าเอ้ยมันมีปัญหาอะไรไหม
อืม อืม
ไอการที่พี่น้องจะมาทำร่วมกัน
ปัญหาในการทำงานกับพี่น้องก็จะมีแบบเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันอืมแล้วก็เรื่องของแบบอารมณ์อะไรอย่างงี้ไหมแบบอารมณ์มันจะแบบขึ้นง่ายลงง่ายอ่ะ
เออ อืม อืมคือบ้านเราเนี่ยปัญหามันคือทุกคนเนี่ยมันก็เก่งกันหมดในเรื่องของความครีเอทีฟ
อืม อืม อืม
อ่ะเก่งเก่งสุดอาจจะมีคนนึงอ่ะ
ไม่
ที่เก่งที่สุด
จิ๋วจิ๋ว
น้องปาล์มไง
ใช่ใช่เรื่องว่า
<laughs> มันก็เก่งกันหมดพอมาคุยงานกันแรกๆจะเป็นบ่อยมากก็คือการที่สี่คนมานั่งแล้วก็อ่ะพรุ่งนี้จะถ่ายอะไรไม่ก็อ่ะอาทิตย์หน้าจะถ่ายอะไร
อืม ใช่ อืม
แล้วเรื่องที่มันจะตีกันก็คือว่าเราอ่ะไม่ได้คิดไว้ว่าเฮ้ยเราทำกันระยะยาวนี่หว่าเราไม่ได้ทำระยะสั้นแล้วเราก็ชอบตีตกไอเดีย
อืม
ของคนอื่นกัน
อืม
โดยที่จริงๆแล้วอ่ะเราจะทำ YouTube เนี่ยมันมันทำกันสามปีห้าปีสิบปีใช่ป่ะมันมีสล็อตให้ความไอเดียนั้นอะที่เราอาจจะไม่ชอบตอนนี้แต่มันดีอะได้ลงอยู่แล้วเออ
อืม อืม
แล้วตอนคุยกันเมื่อก่อนประชุมกันเนี่ยก็แบบสมมติก็เสนอ A ไปอย่างเงี้ยแล้วแบบเจ๊ปามไม่ชอบเงี้ยมันก็จะหายไปเลยอันนั้นอะ
อืม ก็คือปัดตกเลย
ปัดตกไปเลยจนแบบก็ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือเหี้ยอะไรวะในสถานการณ์อันเนี้ยมันคืออะไรก็ลองคิดคิดดูมันก็ได้คำตอบมาว่าเออบางทีมันแบบเราไม่จำเป็นที่จะต้องชอบทุกคนก็ได้ถึงถ่ายเพราะว่ามันมีสล็อตให้เราได้ถ่ายเนี่ยอีกเป็นปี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 เลยนะบางทีอ่ะเรามืออาชีพหน่อยก็คือต่อให้เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เราไม่ชอบ
เออ อืมอืม อื ม อืม อืม
แต่ถ้ามติที่ประชุมออกมาแล้วว่า ต้องถ่ายก็ต้องถ่าย
อืม
อันนี้มันตีไปถึงเรื่องมหาบริษัททุกคนเหมือนกันนะบางไอเดียเราไม่ชอบของคนเนี้ยแต่ถ้ามติมันออกมาแล้วว่าต้องทำมืออาชีพที่ดีคือคนที่สามารถทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบให้ออกมาดีได้เหมือนกับตอนที่ตัวเองชอบ
ถ้ามันโหวตอืม อืม อืมอันที่สองคือเรื่องของอารมณ์
อาถรรพ์
อาฆาตอืมแก่มาก อารมณ์เนี่ยบ้านเราเนี่ยคือหน้ากล้องเนี่ยตลกปกฮา
อืม
แต่ว่าหลังบ้านเนี่ยคือเราก็อยากจะทำมันให้ดีอ่ะแล้วก็เวลาที่ประชุมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความดุเดือด
อืม อืม
อืมแล้วก็รุนแรงอารมณ์รุนแรง
อืม อืม
เออก็สมมติ
ก็มันตีกันมาตั้งแต่เด็กๆจะให้มาหยุดตีกันใจมันรักไปแล้ว
ใช่ <laughs> ใช้หลักการตี
<laughs>
จริงๆแบบแค่สมมุติว่าคนนึงชักสีหน้าขึ้นมาแบบ เซ็งอะไรอย่างเงี้ยคือบรรยากาศมันก็จะแบบ
ไปเลย
เออมันจะไปเลยสี่คนคือมันจะแบบ เออไม่ก็ไม่อยากคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องแบบเออไอของของน้องปาล์มเนี่ยก็จะใช้วิธีแบบเกลี่ยพยายามเกลี่ยทุกคนให้แบบอ่ะสมมุติคนนี้พูดแล้วไม่ชอบทุกคนก็จะเงียบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบอ่ะนั้นเรายังไงดีอ่ะหาตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อที่จะแบบพยายามดึงอารมณ์ทุกคนให้มันยังแบบ
อืม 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 อ่า อ่า อืม
ไม่ไม่ดิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะแล้วแล้วของกอของกอแบบถ้าสมมติว่ากอมีอารมณ์แล้วกอจัดการยังไง
อืมอืม ในหัวก็มันแยกเป็นสองอันอันแรกก็คือ สี่คนบ้านเราเวลาอยู่รวมกันอะแล้วเวลามันจะนอยอะมันนอยง่ายมากเลยมันเหมือนแสงเทียนอะมันมีอะไรมาโดนแม้แต่ลมเบามากมันก็ แล้วมันก็พร้อมจะล่มไปตลอดเวลาเลยอะบ้านเราสี่คนอะเวลาพูดอะไรก็จะพยายามระวัง
อืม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  อืม
ก็พยายามที่สุดที่จะพูดแต่เรื่องดีๆออกมาอะไรอย่างเงี้ยอีกอันนึงก็คือในแต่ละคนมันก็มีความแบบขี้โมโหอยู่ในตัวซึ่งกอเองก็ไม่ชอบเวลาตัวเองโมโห
อืม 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 มีวิธีไหมแบบที่จะแบบอ่ะไม่อยากไม่อยากให้ตัวเองโมโหหรือ
ก็ถ้ารู้มันจะโมโหไหม
<laughs> อ่ะโอเคปิดคลิปไปเลยทุกคนเป็นแบบนี้แหละ <laughs> คืออย่างน้องวามเนี่ยก็เป็นคนขี้โมโหแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าแบบมันมันมาแล้วมันมาแล้วก็จะแบบเงียบก็จะเงียบไปเลยแต่ว่าทุกคนคือ
อืม เงียบก็โมโหอีกอ่ะ
คือสุดท้ายมันมีออร่าออกมาถึงออกมาทุกคนก็จะแบบรู้อยู่ดี
<laughs> เอ อเอาเป็นว่าคนที่ไม่เจอปัญหาอะไรเลยคือคนตายแล้วนะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่อ่ะมันก็ต้องเจอเรื่องพวกนี้ก็ว่าทำใจเข้าใจแล้วปรับตัวค่อยๆปรับค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันนี้คือทางออกที่ดีที่สุดในการจัดการเรื่องนี้ก็ว่า
ก็คือค่อย คือมันต้องมีสติในในการพูดอย่างเงี้ยคือคนพูดก็ต้องแบบเออรู้ว่าเราพูดอะไรแล้วแบบเราพูดไปกระทบใครหรือเปล่าหรือว่าแบบเราทำให้ใครแบบรู้สึกไม่ดีส่วนคนฟังเองอ่ะก็ต้องเข้าใจ
อืมใช่ ใช่ อืม อืม อืม
คนพูดด้วย
ว่าบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ
เออว่าเขาแบบต้องการจะสื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาเป็นว่าทางออกอะเราว่าทำได้แค่นี้แต่ว่าเป็นทางที่ควรทำจริงๆก็คือการเข้าใจแล้วก็ยอมรับมัน
อืม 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 อืมใช่
ข้อหนึ่ง
ปัญหาคือ
ปัญหาข้อหนึ่งคือ
ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง
อ่าปัญหาข้อสองก็คือเรื่องอารมณ์
อืมปัญหาข้อที่สามคือมีความเกรงใจ อันนี้คือประสบด้วยตัวเอง คือเมื่อก่อนน่ะที่กอเคยเปิดบริษัทกับเพื่อน ตอนนั้นน้องปามอะก็เป็นคนที่ทำบัญชีให้ แต่ตอนนั้นก็ยังเด็ก แล้วก็ความรู้แบบงูงูปลาปลาอะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เราทำงานให้บริษัทอื่นน่ะ คือมันต้องแบบเข้มข้นมาก มันต้องขอเอกสารแบบจริงจังมาก
อืม
เอกสารห้ามหายอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอน้องวมาทำกับกออะน้องก็ไม่กล้าขอ กลายเป็นแบบพยายามพยายามที่จะมานั่งทำเองคือเกรงใจอ่ะ
อืม
สุดท้ายคือก็เกิดปัญหาขึ้นจริงๆ ก็คือสรรพากรเข้า ตอนนั้นน้องก็รู้สึกผิดนะ เพราะว่ามันโดนปรับเออเป็นเงินแบบหลักแสนเลย อันนั้นแหละก็คือเป็นปัญหาของของปามเองที่รู้สึกว่าแบบเกรงใจไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าขอไม่กล้าแบบไม่กล้าสอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม คือไอ้ความเกรงใจนี่มันจริงๆมันทุกคนมันก็มีแหละว่ามันไม่มันไม่กล้าพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเออทางแก้ของกอนะก็คือมันก็ต้องพยายามหาวิธีนำเสนอให้มันแบบเป็นวิธีนำเสนอที่จะทำให้เขาไม่รู้สึกขุ่นเคืองใจอะไรอย่างเงี้ยที่เราพูดมันออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออขุนเคืองไงวะ <laughs> เออมึง <laughs> สอนวิธีเปิดบริษัทกัน ต่อยกันสรุป
พูดอะไรอยู่คนเดียววะอ่ะทางแก้ของการเกรงใจแบบเนี้ยของกอก็คือพยายามที่จะหาวิธีพูดที่จุดหมายยังได้เหมือนเดิมแต่เราไม่ต้องพูด
อ่ะ
ตรงๆออกไปก็ได้
อืมเช่น
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ออฟฟิศเรานี่นอกจากคนในบ้านสี่คน แล้วก็เพราะเราก็จะมีพนักงานคนอื่นๆใช่ปะบางทีก็ชอบไป นอนที่โซฟาเวลานอนก็จะเอาขาขึ้นไป
เออ
มันจะทำให้โซฟามันดำง่ายก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงแต่มันก็ต้องพูดก็แกล้งทำเป็นขึงขังก็แกล้งทำเป็นแบบประกาศอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นเหมือนแบบมีสารมาจากพระราชามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่าอ่าอ่าแบบ อ่า อ่าแบบไม่ใช่เราสั่งนะ
เออไม่ใช่สั่งนะว่าเออใครผู้ใดก็ตามอยากนอนเราก็ไม่ว่าแต่ถ้าจะนอนก็อย่าเอาเท้าเปล่าขึ้นไปให้ใส่ถุงเท้าหรืออะไรให้เรียบร้อยขึ้นไปเออ
อะไรอย่างงี้เออเออ อ่า อ่าเออ เอออันนี้เป็นวิธีที่ดีอืม
เออหรือมีอยู่ช่วงหนึ่งใครก็ไม่รู้ในออฟฟิศชอบเอาเศษขยะไปทิ้งใน
ใน
ในที่ล้างมือซิงค์
ในซิงค์เออก็เลยต้องเขียนเป็นป้ายเป็นประกาศจากแม่บ้าน
เออ อ่า
แต่จริงๆไม่มีแม่บ้าน <laughs> คนพิมพ์อยู่นี่
หนูจ๋าอะไรนะ
หนูหนูลูก <laughs> หนูหนูลูกคนไหนกินอาหารหมดแล้วให้เอาเศษอาหารทิ้งข้างนอกนะเพราะว่ามันไม่มีบ่อดักไขมันแล้วก็ขอบคุณจ้าป้าแม่บ้าน
เออ เออ เขียนป้าไปมาแล้วทุกคนในออฟฟิศมันก็รู้อะว่าไม่มี รู้ใช่ไหม
<laughs>
น้องไอ้เราเนาะเอ้า ป้าแม่บ้านไม่ได้เขียนเหรอ ทุกคนในออฟฟิศมันก็รู้ว่าไม่มีป้าแม่บ้านแต่ก็เห็นมาอ่านมันก็อ่านแล้วตลกไหม เออก็ตลกดีแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่มีใครทิ้งเพราะฉะนั้นเรื่องของการพูดการจาอันนี้คือปัญหาการพูดการจาความเกรงใจแก้ปัญหาได้ด้วยความคิดสร้างสรรค์ในวิธีการนำเสนอ
อืม เออ เออจริงจริง
อันนี้ช่วยได้ในพันทิปเขามีปัญหาอะไรอีกไหมน้องไอ
เรื่องเงินค่ะอืม
อ่าเรื่องเงินเออรู้ก็ไม่บอก
เออ อีกอันหนึ่งคือเรื่องเงินก็ต้องแบ่งให้ชัดเนอะ
อืม
แล้วก็ต้องแบ่งแบบแฟร์
คนให้ก็ต้องให้แบบแฟร์ๆคนรับก็ไม่ใช่ว่าจะโอ้โหจะเอาอย่างเดียวอันนี้พูดในถึงบริษัทของพี่น้องนะ
ๆอืม อ่า
ที่บริษัทเรามันทำกันอย่างนี้ก็คือคนให้ก็จะคิดว่าเออแฟร์ไหมแล้วคนรับก็จะไม่มีแบบอู้อ่ะบริษัทเราไม่ค่อยมีคนอู้อ่ะ
เออ เออ เออแต่ว่าตอนที่เราให้เนี่ยอย่างเราให้เงินเดือนกันอ่ะคือเราให้แบบไม่ได้ให้เยอะเหมือนแบบอ๋อคนนี้น้องเราเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือเราก็ดูตามตลาดแล้วเราดูตามขอบเขตงานว่าจิ๋วทำเท่านี้อ่าจิ๋วได้เท่านี้เออก็น่าจะเพียงพอ
อืมอืมใช่ เออ อืม เออ
ซึ่งถ้าเกิดว่าจิ๋วทำงานไม่ได้ตามที่พวกเราคาดหวังก็มันจะมาคุยกันแล้วว่าอ่าน้องเราเนี่ย
ทำอะไรอยู่
อ่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยมันคุ้มกับเงินไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อ่ะนอนอีกแล้ว
เออ อ่าอะไรอย่างงี้
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าไม่มีใครอู้ เออ
ไม่แต่มันนอนสิบนาทีห้านาทีจริงๆมันก็แซ
เออนอนไม่ว่าเออใช่
วๆเออเพราะเวลาทำงานกันทีโอ้โหมันไม่มีอ่ะแบบกี่โมงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะเริ่มก็สาย
เออใช่ เริ่ม <laughs> มันมันเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องมาดู
เริ่มก็สาย เลิกก็เร็ว
บางทีก็ไปทำเล็บ
อืมบางทีก็ไปต่อสีลมประจำเลย
อืมวันนี้กลับหาดใหญ่ไปแล้วเนี่ย ไม่แต่เขาก็เอาคอมกลับไปทำที่นู่นแล้วก็มีการแอสไซน์งานให้
เออเออ เออ ก็คือแอสไซอันนี้
เออ <laughs> ใช่ไอสัตว์
มาให้เรา <laughs>
ที่อ่านมานะคะเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวแบบว่าสมมติมีสองคน A กับ B A จะคิดว่าแบบเฮ้ยฉันทำเยอะกว่าฉันต้องได้เยอะกว่าแกสิอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีปัญหาเรื่องนี้
เออ
อ๋อ
เออ
แบบว่าต้องการแบบเยอะกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยเพราะว่ามองมองแต่ตัวเองว่าตัวเองทำเยอะ
เออ ผลประโยชน์อย่างสมมติบริษัทอื่นที่เขาเป็นพี่น้องกันแล้วมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีซึ่งมันก็คือมันมีทั้งมันคือนอกเหนือจากเงินมันก็มีเรื่องอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยเออเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม อืม อ๋อเออเอออ่ะแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัว
เออ
อืม
ของเรามีไหมอืม
ของเราก็ได้ไม่เท่ากัน
เออใช่ได้ไม่เท่ากัน
อืมในพี่น้องป
อืม
.สี่ เนี่ย
มีจิ๋วได้คนเดียว
<laughs> ไม่มีใครได้เลยนอกจากไอ้จิ๋วน้องๆรู้ไหมนะว่าคลิปที่ดูดูกันอยู่อ๋อเจ๊ปามปอย
ปอย
ไม่ได้เงินสักบาท
ไม่ได้อะไรเลย
เพราะว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่สปอนเซอร์มันจะมาเยอะจนเราสามารถแบ่งกับทีมทั้งหมดได้แล้วมันจะมาถึงเราอ่ะ
อืม อืม อืมคือถ้าพูดถึงบริษัทเนี้ยจริงๆแล้วมันลงตัวเพราะว่าสามคนยังไม่ได้อะไรเลยแล้วก็หนึ่งคนอ่ะได้เป็นในรูปแบบเงินเดือนซึ่งจิ๋วอะที่ได้เป็นเงินเดือนเพราะว่าเราให้จิ๋วทำแบบเต็มเหนียว
อืม มัน ห้ามไปรับงานประจำ
ใช่แต่อีกสามคนเนี่ยคือยังสามารถไปทำงานของตัวเองได้เพราะว่ามันไม่มีเงินเดือนจากตรงนี้เรื่องผลประโยชน์ตรงเนี้ยมันก็เลยยังไม่มีปัญหาขนาดนั้น
เออ เออ อืม
คอแข็ง ไม่มีตังค์ไอ้สัตว์ในบัญชีเหลือสี่สิบสองบาท
รายละเอียดมันเยอะมากทุกคนการเปิดบริษัทเนี่ยอย่างของไอซ์คนนี้ที่เป็นคนตัดต่อกับโปรดิวเซอร์ของพี่น้องป
อืม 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 อืม
.สี่ก็จะเป็นเงินกระเป๋าตังค์พี่น้องป
อืม
.สี่ เป็นคนจ่าย
อืมอืม
คือในบริษัทเราเนี่ยเรามีบัญชีอยู่ประมาณ ห้าหก บัญชี
เออ
แล้วมันก็จะเป็นของเพจนั้นเพจนั้นแยกกันมันก็จะมีอ่ะคนนู้นคนนี้อ่ะใครทำเพจไหนก็จะเอาบัญชีเพจนั้นจ่ายเออแล้วบางทีมันก็จะมีเรื่องของการที่เฮ้ยคนนี้มันคนของแผนกนี้คนนู้นมันมันอย่ามา
แยกกันอืม มีคนตัดต่ออืม ใช่ เออ ใช่
อะไรอย่างนี้
อืมก็มี
ก็มี
เออมันก็อาจจะมีความแบบนึกไม่ถึงอะแบบไม่แฟร์หรออันนี้ฉันก็นึกว่ามันโอเคแบบนึกว่าไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางแก้ควรจะเป็นการพูดเนาะ
อืม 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 อืม
เออแบบพูดกันตรงๆเลยว่าแบบเอออะเรารู้สึกยังไงแล้วเราสามารถแก้หรือเราสามารถแบบหาตรงกลางกันได้ไหม
อืม คุยกันไปคุยกันมาก็พอจะจับได้ว่าผลประโยชน์แก้ไขได้ด้วยการคุยเหมือนกัน คือบางทีปัญหามันคนละปัญหา
อืม
ปัญหาเรื่องการไม่กล้าพูดในที่ประชุมกับกับปัญหาเรื่องผลประโยชน์ มันแก้ด้วยเรื่องของการพูดอย่างสร้างสรรค์
พูด เออ
เออเหมือนกัน
แต่ถ้าสมมุติถ้าเป็นแบบอ่ะอย่างในพันทิปอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นพี่น้องกันแต่ว่าเขาต้องการแบบทรัพย์สินหรือต้องการแบบบริษัทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พูดกันแล้วอ่ะพูดตรงๆกันแล้วแล้วมันถ้าเกิดมันยังไม่ได้อีกเราจะทำยังไง
อืม อืม พื้นฐานมันต้องแน่น
อืม
คือบริษัทที่เป็นอย่างนั้นเพราะพื้นฐานการพูดคุยมันไม่แน่นตั้งแต่แรก
อืม
ไฟมันไหม้อันใหญ่ไปแล้วอ่ะ มันก็ทำได้แค่ดับไฟแล้วค่อยมาสร้าง
อืม อืมอืม
ใหม่อ่ะ มันก็ดับไฟแล้วมันก็จะเหลือแต่ซากอ่ะแต่บางทีมันก็ไม่มีทางแก้เพราะว่าไฟมันไหม้อ่ะเออ
อืม อืม เออ สรุปสรุปอีกทีสรุปอีกทีว่าปัญหาเมื่อกี้
เออ เออ
อ่ะมีทั้งหมดสี่ข้อ
เออ
หนึ่งคือ
ไม่มีใครจดไว้ด้วย
คือ
หนึ่ง
ทุกคนมีความคิดเป็นของ
อ่า
เออหนึ่งมีความคิดเป็นของตัวเอง สองก็คือเรื่องของอารมณ์ข้อสามคือความเกรงใจกันแล้วก็ข้อสี่คือผลประโยชน์คือทุกเรื่องอะทางแก้จริงๆมันก็คือเราต้องคุยกันเนาะมีอะไรเราต้องคุยกันเออแล้วก็ใช้สติให้ได้มากที่สุดอย่าใช้อารมณ์
อ่า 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 อืม อืม ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของข้อดีบ้าง
อ่ะเปิดบริษัทกับพี่น้องมีข้อดียังไงสำหรับน้องบางนะน้องบางมองว่ามันเร็วในการคุยกันอะแบบมีประเด็นหรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมันคุยกันได้เร็ว
อืม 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 อย่างถ้าทำกับเพื่อนบางทีมันก็อยู่ออฟฟิศมาทำกับไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่เพื่อนอ่ะบริษัทปกติอ่ะเอออยู่ออฟฟิศเลิกงาน
อืม อืม เออ
บางคนจะ ถ้าทักไปตอนสองทุ่มสามทุ่มก็โกรธแล้ว
เออ อืมใช่
เออซึ่งก็ไม่ไม่ได้บอกว่าผิดแต่ว่ามันก็เป็น
อืม
culture แบบนั้นเออแต่บ้านเราอย่างเงี้ยสี่ทุ่มเงี้ยอาบน้ำเสร็จเงี้ยบางทีมันอาบน้ำแล้วมันคิดออกอ่ะ
อืม เออ
มันออกมามันก็พูดได้เลย
ใช่มันก็คุยกันเลย
เออเช่นแบบว่ากอชอบอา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 บแล้วก็คิดอะไรได้อย่างเงี้ยแบบ
คิดธุรกิจใหม่ ทุกห้านาที
<laughs> อาบอาบแล้วอุ้ยอยากขายไก่ทอดหาดใหญ่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยอาบเสร็จเดินจากห้องน้ำก็ไก่ทอดหาดใหญ่ตราพี่น้องป
เออ เออ
.สี่ ยกมือ <laughs> ก็จะมาโหดโหดกันตรงนั้นแล้วทุกคนก็นอนอยู่บนเตียง
ใช่ ใช่แล้วคือแบบบางทีไม่ไม่อยากยกแต่ก็อะก็ยกยกเพื่อ support อันนี้คือของมุมของฟาร์มอ่ะของก๊อข้อดีสักข้อหนึ่ง
อืม ของกอก็คือเราจะไม่โดนโกงแต่นี่ไม่อาจจะเป็นพี่น้องบ้านเราด้วยนะก็เคยเห็นในข่าวอะนะว่าบ้านอื่นมันเออแต่ของของเรานี่มันคือแบบเอา
เออ ใช่ แต่เราก็ไว้ใจได้
ใช่เอาเอาสิ่งนี้อยู่ในหัวเราเงี้ยก็ไปบอกคนอื่นได้เออเอาไปเล่าให้ฟังได้คือถ้าเป็นบนเป็นบริษัทอื่นที่พี่น้องไม่ได้อยู่ในบริษัทเอาเอาเอาก็เอาไปบอกได้นั่นแหละแต่มันไม่มีผลอะไรไง
กว่าคนอื่นเนาะ อืม อืม
แต่ที่เนี่ยมันมีผลไงเอาไปบอกปุ๊บสักพักสิ่งนั้นมันก็จะโผล่มา
อืม ใช่ใช่แบบบางทีเขาอาจจะเอาไอเดียไปอะไรอย่างนี้เนาะอืม
เออมันก็ ใช่ใช่ใช่เออก็นี่ก็พูดได้หมดเออเพราะมันเป็นพี่น้องกัน
เออ ของมัมขออีกข้อหนึ่งเออคือรู้สึกว่านี้เป็นข้อดีแบบสุดๆเลยเออก็คือมันจะช่วยกันแบบ
เออ
support กันอะสมมติก็อยากเปิดร้านไก่ทอดอะไรเงี้ยเป้าหมายของเราก็คือแค่อยากแบบมีเงินรวยขึ้นอะไรเงี้ยเราก็พร้อมที่จะแบบ support พร้อมสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าเป็นพี่น้องกันมันสนับสนุนกันได้ง่ายกว่าคนนอกอ่ะ
อืม อืมอ่ะข้อดีอีกข้อหนึ่ง
เออ อ่ะ อืม
ของกอ
อืม
ก็คือมันกลายเป็นว่าพนักงานคนอื่นก็ได้ความเป็นครอบครัวไปด้วย
เออเออ
คือทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทรีตน้องไอซ์น้องคนอื่นๆเหมือน
เหมือนพนักงานอืมใช่
พนักงาน อีทำกับข้าวมาไอ้นี่ก็แย่งกินไข่ชะอมของกอ
อืมไม่ใช่ของมึงค่ะของทุกคนเขาทำมาแบ่งทุกคน
<laughs> ทุกวันนี้เนี่ยบริษัทไหนที่พูดว่าเอ้ยบริษัทเราอยู่กันแบบครอบครัวครับมึงจะดูเสลอเลยแต่ว่าเอี้ยบริษัทเราอ่ะมันอยู่กันอย่างนี้จริงๆ
เออ อืม
ล่าสุดชวนไอซ์ไปงานรวมญาติ
เออเออไปกินโต๊ะจีนกันในตระกูล
เออ
ชวนไอซ์ไปด้วยเออ
แล้วไอ้บอกว่าไอ้นามสกุลอะไรหรอแต่คือตอนนั้นน่ะไม่ได้รู้สึกเลยคือรู้สึกว่าไปได้แบบ
ไปได้ เออ
ใครๆเขาก็ไป ไปได้
เขาไปกันเต็มเลย
แล้วแบบไอ้อยู่ไอ้นั่งทำงานที่นี่คนเดียวแล้วคือโอ้โหยิ่งรู้สึกแบบ
เออแล้วเราไปกินเป็ดปักกิ่งอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออ
ไปได้ไม่เป็นไรเลยแบบไอ้ก็แบบไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างไอ้อูเงี้ยไอ้อูมีคนคุยปุ๊บทุกคนพร้อมจะหยุดเลยนะหยุดทำงานทุกอย่างแล้วเพื่อมาถามว่ามันคือใครคนนั้นคือใคร
ใช่ ใช่ คืออยากรู้
เออเราไม่ได้เสือกหรืออะไรแต่เราทรีตอูเป็นครอบครัว
อืม ไม่ไม่ ใช่คือเออพี่ชายเราพี่ชายเราอื่มเราก็พร้อม
อืมใช อืม
เสือกแหละไม่มีอะไรหรอก
มีข้อดีอีกไหม
เออการรู้จักนิสัยใจคอกันก็ทำให้อะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นเช่นแบบอ่ะเรารู้ว่าเราจะเข้าไปคุยกับคนเนี้ยเราจะคุยในเวไหนเราจะไปหาคนเนี้ยเราจะต้องพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแบบเออเราไม่เราไม่รู้ว่าคนนี้เขานิสัยยังไงแล้วเราต้องมาปรับมาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือมันมันง่ายขึ้นในการทำงานอืมก็ประมาณนี้
อืม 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 อืม
อืมคำแนะนำหรือว่าข้อควรระวังสมมุติว่ามีคนมาขอคำแนะนำก็ว่าแบบเออเนี่ยพี่หนูเขาแบบมาชวนเปิดบริษัทหรือว่าเปิดบริษัทกับพี่น้องดีไหมอะก็มีหนึ่งคำแนะนำอะไรที่จะแบบบอกเขา ของของน้องปาล์ม ของน้องปาล์มน้องมามี
อ่า
จะเปิดบริษัทกับพี่ก็ได้แต่ว่าต้องคำนึงถึงปัญหาที่เมื่อกี้เราพูดไปด้วยสุดท้ายแล้วมันต้องมันต้องมีสติแล้วมันก็ต้องแบบแฟร์
อืม อืม
เออแล้วก็ถ้ามีปัญหาก็ต้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมของกอก็จะถามน้องคนนั้นว่า พี่น้องความสามารถมันครบแผนกไหมในบริษัทถ้าไม่ครบอ่ะก็ให้ไปหาความรู้ให้ครบเออเพราะว่าถ้าบริษัทนี้จะอยู่ไม่ได้ถ้าเจ๊ปามไม่ได้เป็นคนทำเรื่องบัญชีและเรื่องเอกสารแล้วก็ไม่มีครีเอทีฟ
อืม อืมอืม บัญชี อืม
ไม่มีคนทำกราฟิกไม่มีแผนกต่างๆบริษัทมันก็จะไม่มันก็อยู่ได้แหละ
อืม อืม
แต่ว่ามันก็จะวุ่นวายหน่อย
อืมอืม
แต่ว่าบริษัทที่แข็งแรงมันก็ต้องมีหัว ประจำแผนกนั้นๆอยู่ครบ
อืมก็ประมาณนี้
เออ เปิดบริษัทกับพี่น้อง
อ่าเปิดบริษัทกับพี่น้อง
เออ อ่าเราคงจะไม่แนะนำว่าเปิดเถอะหรือว่าอย่าเปิดเลยเพราะว่าพี่น้องแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืมอืม
วันนี้เราก็มาแชร์ฝั่งเราให้ดูว่าฝั่งเราพี่น้องเป็นแบบนี้สไตล์เป็นแบบนี้บริษัทมันก็จะออกมารูปแบบนี้
อืม
ประมาณนี้ใครที่เปิดบริษัทกับพี่น้องหรือว่ามีข้ออะไรที่ตีกับพี่น้องในบริษัทอะไรเงี้ยก็พิมพ์มาบอกได้เผื่อเรารู้คำตอบเราจะไปพิมพ์ตอบให้โอเควันนี้ลาไปก่อนสำหรับวันนี้ผมเคนนครินทร์
และไบรท์
และโต
และพี่ยุทธค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ห้องนั่งเล่าพี่น้องป .สี่